สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้กลับมากับคอนเทนต์ 12 อันดับขนมจากญี่ปุ่นสำหรับใครที่เคยตามพวก 10 อันดับ 12 อันดับขนมแปลกๆจากจีนแล้ววันนี้มาในโซนญี่ปุ่นบ้างเพราะว่าจีนๆเนี่ยมันจะแบบว่าหอเจี้ยหอเจี้ยแต่ว่าญี่ปุ่นนี้จะไปแบบว่าอีคืออีใต้อะเนาะโซเรวะ
อีละไนเออ
อีนั่นไหนแปลว่าอะไร
ไม่เอา
ไม่เอาอีละไนอีละไนเราซื้อมาจากฟูจิซูเปอร์ใช่ไหมอยู่ที่พร้อมพงษ์สุขุมวิท39
เออ
ชื่อว่าตึกซิตี้รีสอร์ทด้านล่างมันจะมีโซนช็อปซูเปอร์ที่จะเป็นเน้นแบบขายของแบบญี่ปุ่นหน่อยก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า
นี่
12 อย่างนี้มีอะไรบ้างวันนี้เราเรียงมาเรียบร้อยแต่ว่าเอาลงไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาอย่างแรกกันเลยดีกว่านี่ครับอันนี้คืออะไรเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันผลิตที่ไทยหรืออะไรแต่ว่าภาษามันญี่ปุ่นน่ะมันน่าจะส่งออกญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ป่ะผลิตที่บริษัทคาเมดะเซกะอาประเทศญี่ปุ่นว่ะอันเนี้ยเห็นป่ะเป็นรูปเด็กๆเงี้ยโซเดียมนี่แทบไม่มีเลยนะโซเดียมแค่30กรัมสำหรับทั้งห่อนี้นะแคลอรี่ทั้งห่อเนี่ยกี่แคลรู้ป่ะ
กี่แคล
54 แคลเพราะว่ามันบอกว่า1หน่วยบริโภคก็คือ 1-2 ซองเท่ากับ27 กรัมแสดงว่าช่างแม่งมันเถอะยังงง
เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วว่ะ 100% มาว่ะสูตรขนมอีมานี่เป็นขนมเอี้ยมึงใจเย็น
แป้งข้าวเจ้า
คุณอือไอ้เหี้ยคุณอือมึงเห็นว่าเมื่อกี้ขนมฮาจิดะโอ้ขนมฮาจิดะอันนี้ข้อมีชื่อมีเสียงหน่อยนะอันนี้นายกเทศมนตรีสั่งเลยนะ
สั่งมากินน่ะเหรอ
สั่งปิดให้น้อย
โอ้โห
กลิ่นหอมนะอารมณ์แบบหอมนมอ่ะด้านในก็เป็นแบบอย่างนี้นะมีทั้งหมดกี่ซองวะประมาณ10กว่าซองนะครับเฮ้ยซองน่ารักมากดูดิเห็นปะนี่อะไรเนี่ย
เป็นแบบออกแนวแบบโคโดโบะเบบี
แบบเหมือนแบบพยายามให้เด็กกินน่ะแต่ญี่ปุ่นนี่เขาแบบว่าดีนะมาพยายามแบบเนี่ยมีคำส่งคำสอนเลยเนี่ยนะของพระพุทธสัมมาอะไรเนี่ย
สัมมาอาชีวะเหรอ
เนี่ยว่าบอกว่าอย่าให้เด็กกินคนเดียวแบ่งเพื่อนด้วย
อ๋อ
มันเหมือนกับโดโซะบ้านเราอะเนาะมาชิมรสชาติกันดีกว่า กรอบ
ยังกรอบยังกรอบ
จืดมาเลยเหมือนกินกระดาษแต่ตอนท้ายเนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆนมมาให้คุณตากล้องกินไปคุณแคมป์
มันเหมือนไอ้นี่อีกแล้วอ่ะพี่
อะไร
ข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรี๊ยวว่าวเหรอตอนท้ายที่พอรสชาติมันออกมาก็คล้ายๆก๋วยเตี๋ยวว่าววะ
อืม
อร่อยดีนะจืดๆดี
ก็กินได้กินได้เพลิน
แล้วก็แคลน้อยด้วยเรามาดูอันต่อไปดูกันไหม เอาแบบซองแปลกๆหน่อยครับตัวนี้นะฮะแครอท <laughs> คือซองมันเขียนว่าอะไรยังไม่มีความรู้นะตอนนี้แต่ว่าซองนี้เนี่ยให้1หน่วยบริโภคเนี่ยทั้งหมด50แคลเองว่ะขนมญี่ปุ่นเขาแคลน้อยเนาะน้ำตาลแค่4กรัมเองนะครับ
ๆสี่กำมืออะ
23เอาวะเราได้กิน23ว่ะ
เอาแล้วไง
เอาแล้วไง
เอ ทำไมมันไม่ทำงานวะ
แกะยากเลยนะอันเนี้ย แกะเสร็จปุ๊บโง่อีกเห็นไหมด่าตัวเองเลยนี่ดู โอ้น่าจะคล้ายๆกับอีตัวนั้นแหละเนาะเป็นแบบเม็ดๆอย่างนี้ว่ะแล้วว่าหัวอ๋อมันทำมาจากข้าวเลยดิงั้นอ่ะเพราะว่ามันมีหัวข้าวใช่ไหมจมูกข้าวอยู่ด้วยเนี่ยเห็นไหมมาดูครับรสชาติเป็นยังไงนะครับตัวนี้ เฮ้ยอันนี้อร่อยมันมีความหวานไงต้องซ้ำว่ะต้องซ้ำมาตัวเนี้ย เหมือนข้าวที่มันมีราดน้ำมันหวานอะแต่อันนี้มันคือมันหวานรอบๆตัวข้าวไปเลย อันนี้ กูบอกเลยว่าอย่างญี่ปุ่นอีเด็กนี่น่าจะเป็นอิซากาวะนะครับที่เล่นละครเรื่องนี้อะไรวะสุสานหิ่งห้อยอ่ะ
สังทอง
อ่ะมาดูดีกว่าว่ามันแปลว่าอะไรขนมนี้เรียบร้อยครับผมขาวโพลนมันจะอร่อยมันเจ๋งและแข็งแกร่งด้านในมีถึง3ซองนะครับผมอุ๊ยดีเลยด้านในมี3ซองเรียกว่าใช้ได้3รอบนั่นแกะออกมาแล้วอุ๊ยอ๋อ ดีได้ดีนะด้านเวเฟอร์นี่ลงรายละเอียดนี่เป็นรูปหัวใจแหละเนาะแตกแล้วใช่ไหมความรักแตกแล้วสัน <laughs> ชิมดีกว่ารสชาติเป็นไง อร่อยเวเฟอร์แล้วก็ครีมตรงกลางก็เหมือนขนมปี๊บของไทยเรานะจริงๆ
จริงเหรอ
เอาลองชิมดิ นะ ที่ตัวแป้งมันจะมีความแบบกลิ่นส้มๆหน่อยอะ
ว่า ใช่เลยอะทรงแบบขนมปี๊บกีฬาสีอ่ะ
<laughs> ต่อไปครับพี่น้องอันนี้คือขนมที่พยายามหยิบมาก่อนเพราะว่าห่อนี่เหี่ยวแล้วเขาเรียกว่าห่อเหี่ยวไม่ป่องแล้วนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นี่ตัวขนมน่ากินมากไม่รู้ด้านในเป็นยังไงเรามาโคนันกันก่อนดีกว่าแปลว่าอะไรฮะโอเตการุนะครับผมโอเซนเด
อืม
โอเตงารุนี่แปลว่านี่นะผู้ใหญ่บ้านของคนนะฮะใช้เกียรติด้วยนะครับมึงพูดว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ไม่น่าเป็นนารูโตะเลยนะครับพี่น้องด้านในเป็นแบบนี้มีหลายซองมากนี่เทมาให้ดูเลย เอาว่ะขนมญี่ปุ่นนี่เขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆดูบริเวณซองเขาสิผมอ่านแล้วผมต้องทึ่งเลยนะอ่านไม่ออกครับพี่น้อง texture เขามีอะไรด้วยเนี่ยอะไรดำขาวๆส่วนมากน่าจะเป็นข้าวนะเขาเรียกว่าข้าวหอมไหม
อ่า
อ่ะกินดูดีกว่าเป็นยังไง
อร่อย
ปวดฟันเลย
อ๋อ
ไม่หวานนะเป็นออกแนวเค็มกลมกล่อมแบบอูมามิตัวแป้งคือข้าวเนี่ยแหละ
ไอ้นี่ป่าวะใช่ข้าวเกรียบยี่ห้อปลาหมึกปะ
อาริงาโตะ
เออ
แต่ว่าอาริงาโตะจะหวานอันนี้ไม่หวานแต่เค็มอ่ะมึงกิน มีความญี่ปุ่นมากนะฮะชิมิช็อกโก corn stick นะฮะฮิมช็อกโกชิมิโชกูไปแปลข้างล่างหรือแปลข้างบนดีวะโง่นะครับผมเรียกว่าโง่คำเดียว
<laughs> พวกเราเนี่ย
<laughs> เอาแกะกันดูดีกว่าเรามาแกะอันนี้หน่อยนะมันจะได้ดูแบบว่ามี
เขาเรียกว่ามีอารยธรรม
อุ้ยเป็นดาวอ่ะแคมกินไปอันนึง
อ่ะ
หยิบเอง <laughs> ล้างแล้วล้างแล้ว
โอ้โหอยู่แต่ไปอยู่ในมือแล้วอ่ะนะ ล้างมือ
ล้างตูด
โอ้โห
เหมือนข้างในไม่ค่อยสะอาดอะกูแล้วนิ้ว ช็อกโกแลตมันเป็นเวเฟอร์ที่รสช็อกโกแลตที่ไม่ใช่ว่ามันแห้งอะแต่พอกัดเข้าไปอะช็อกโกแลตมันฉ่ำอะอร่อยอันนี้ควรซื้อว่ะทุกคน
อือหือ
ถ้าไปเจอซองแบบนี้นะครับผลนะผล
ขน
<laughs> ผลเหี้ยเลย
ขนหมอยเหรอ
นี่ ญี่ปุ่นแท้เลยนะอันเนี้ยแต่ว่าส่วนประกอบด้านหลังในไทยมาก <laughs> อันนี้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือเปล่าไอ้สัตว์ผลิตโดยอ่าวไทยทรัพย์รุ่งเรืองจำกัด
ส่งออกญี่ปุ่นแล้วก็ตีกลับมาไทย
เขาเรียกว่าแพงขึ้นกว่าเดิมอ้อลืมบอกไปว่าขนมทุกอย่างที่ซื้อมาเนี่ยแพงนะเอาจริงอ่ะ40 50 60คือไม่มีแบบ10 บาทอะที่คุณบอกอ่ะผลิตที่ไทย
อ่า
ส่งไปญี่ปุ่นกลับมากินที่ไทย
เขาเรียกว่าอัพขาย
ไอ้พวกนี้ขี้โกงกูจะเล็มขนจมูกให้ฝุ่น PM 2.5 เข้าไปในสมองแม่งเลยไอ้สัตว์
โอ้โห กูจะดึงขนจมูกให้จามเลย
โอ้โหอย่างโหดเลยนะ
โหด
เปิดออกมานี่มึงดูมันลึกลงไปมึงเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
180 เมตรนี่กูมุดเข้าไปได้เลยนะเนี่ยกูถามจริงเลยออกมาเป็นนี่เลยครับผมกล้วยตากนะฮะ <laughs> มันเป็นมันม่วงอะนะนี่เนื้อทานอสนะเนี่ย เอาอีกล่วงไปแล้วไอ้สัตว์อ่ะชิมเลยผมจัดเลย2
อืม
ชิ้น ไม่เค็มหวานน่าจะไม่ใช่หวานน้ำตาลอ่ะจะเป็นหวานจากมันมาเลยนะแต่อร่อยกรอบดีนะซองนี้260
อร่อยดี
แคลครับแพงมากนะ 40-50 มั้งเพราะว่ามีไฟเบอร์ด้วยฮะ
โอ้โหไฟเบอร์ว่ะ
อร่อยดีมีไฟเบอร์ครับกินแล้วขี้ดี อันเนี้ยไม่ใช่ขนมเกาหลีไม่ใช่ขนมญี่ปุ่นอยากลองไงเพราะว่าปกติเป็นคนชอบกินพวกแบบมาม่าเผ็ดอยู่แล้วแต่อันนี้พอไปเจอมาพอดีก็เลยหยิบมาลองด้วยน่าจะเป็นของขนมเกาหลี
เผ็ด
คูณ2อันนี้มันเขียนอยู่แล้วอะไรเนี่ยแต่ฉันก็ยังคิดถึงนะถึงมันอ๋อประมาณว่าแบบว่าเผ็ดขนาดไหนอ่ะแต่ฉันก็ยังคิดถึงแสดงว่าเขาเป็นคนที่แซ่บนะฮะก็เลยต้องกลับไปซ้ำสอง
แอบแซบ
อุ้ยผมชอบนะแอบแซ่บเนี่ย
แอบไปกินส้มตำในห้องน้ำเงี้ยเหรอ
<laughs> มุดผ้าห่มเนี่ยกินจกไง <laughs> ผลิตที่บริษัทซัมยังฟู้ดจำกัดโรงงานวอนจูอุ้ยอันนี้ขนมเกาหลีของแท้เยอะเหมือนกันนะดูดิเห็นนะ
อ่าฮะ
อ่ะเป็นไงเผ็ดเปล่าเผ็ดจริงเปล่า อร่อยคือรสชาติมาม่าเผ็ดคูณ2เลยอะแล้วถามว่าคนที่กินเผ็ดไม่ได้อะอันนี้คือเผ็ดเลยนะ
รู้สึกว่ามันเผ็ดอะ
แสบๆลิ้นอะ
แต่มันจะหวานกว่า
หวานคือคนเกาหลีนี่ชอบกินหวานอยู่แล้วหวานเผ็ดนะ
รู้ได้ไง
ผมเคยไปเกามา
เกาหลีเหรอ
เกาหลี
ผมว่าเกาอยู่ทุกคืนอะ
<laughs> คุณเกาหลีอะ
เกาหำ
แม่เฮ้ยอร่อยมันรสชาติมันเผ็ดถึงใจดีอะกินกับเบียร์นะคุณอยากจะคลิปเลยนะ
เมา
อันนี้ดูน่าสนใจมากครับซื้อมามิดาเนะนะครับผมเป็นแบบรวมขนมอยู่ในห่อเดียวเมล็ดโนวาพันไม้นะคุณได้แดกพันไม้ป่ะพี่น้องเมล็ดพืชไม่ <laughs> ไม่ต้องอันนี้มากครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับเทออกมาเยอะๆเลยเอามาทีละอย่างดีกว่านะอุ้ยโหมีหลายอย่างมากอ่ะนี่ยังไม่หมดนะเนี่ยเอามาดูอันนี้ก่อนนี่คือเยี่ยอะไรเนี่ยก็เป็นเหลืองๆนะเราชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะในซองนี้นะ
เฮ้ย
อร่อยรสปลาหมึกรสปลาหมึกแบบปลาหมึกแท้ๆเลยอะปลาหมึกแบบปลาหมึกรถเข็นน่ะที่แบบหมุนซ้ายหมุนขวาหมุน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 ไปมาเฮียปลาหมึกหายไปเลยไอ้สัตว์แล้วมาดูชิ้นต่อไปฮะในซองนี้นะครับไม่เหมือนกันเนาะ เค็มๆออกแนวแบบชีสเค็มอ่ะนี่อะไรเนี่ยข้าวหลามตัดนะ
หกเหลี่ยม
เค็มๆนี่ปลานี่ใส่ปลามาด้วยว่ะแสดงว่าไอ้พวกนี้คือรสชาติแบบปลาหมึกปลาอาหารทะเลอ่ะนะครับ
กับแก้มกับแก้ม
ปลามีความหวานว่ะสงสัยปลาชอบกินน้ำตาลเอ้ยแต่ว่ามันยังมีอันนี้อีกเนี่ยเห็นนะมีสาหร่ายห่อด้วยนะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าถอกเรียบร้อยแล้วเอา
ไม่ใช่เขาเรียกว่า original เลย
อ๋อเหรอเขาเรียกว่าขนมอะไรบ้านแกเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย
เขาเรียกว่าข้าวเกรียบ
เอาเหรออันนี้คือข้าวเกรียบเลยเหรอ
เออใช่
หมูสาหร่ายซิลิโกะด้านในมีอีกอันนะแบบนี้ ลองแล้วกันนะ รสชาติคล้ายๆกันหมดแหละเค็มๆกับกรอบแต่ว่ามีปลาที่หวานนะฮะอร่อยดีตัวนี้เรียกว่าหลากหลายกินทีเดียวก็คือได้หมดเลยครบก็เรียกว่าคูณ3
เหมือนนี่เลย
อะไร
ตูมตาม
ตูมตูมตูมตามตามตัวไม่ใหญ่ไม่โต มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
มืดแล้วมืดแล้วรสไม่ไทยแสดงว่าของญี่ปุ่นแน่นอนนะครับเบนไทยอีบุ๊กทอดโตมารสเมนไทยด้านในก็เยอะนะเต็มซองเลยเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าขนมรูปวงรสชาติเป็นยังไงมาชิมกันดีกว่า อร่อยไอ้สัตว์อารมณ์แบบคล้ายๆเลยวะทวิสโก้อะแต่ว่ามีความแบบเผ็ดๆหน่อยที่เลอะมืออย่างเงี้ยอะไรที่เลอะมืออย่างเงี้ยบอกเลยอร่อย ไปต่อดีกว่าไหมเหลืออัน3อันนะวันนี้เราจัดตัวนี้ก่อนเพราะว่าเขาบอกว่าตัวนี้ขายดีมากนะจำได้ไหมที่ตอนไปซื้อ
ลืม
อ้าวไอ้เหี้ยมึงจำไม่ได้ที่เขาไล่มึงออกจาก
<laughs>
ไม่ใช่ ครับ
ไผ่อันนี้ไผ่
อ๋อถ่ายรูปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋องั้นไม่ถ่ายครับ <laughs> ครับผมไม่เป็นไรครับ มาดูกันว่าตัวนี้เขาบอกขายดีมากๆเลยนะเป็นช็อกโกแลตยังไงนะครับผมอ้าวลืมแปลช่างแม่มึงเลยกันนะฮะเฮ้ยไม่เหลือเหี้ยเลย
เอาหมดแล้วเหรอ
อ๋อ ลืมเอาออกจากรถจริงๆมันต้องเป็นแบบก้อนๆอย่างเงี้ยแหละเนาะเอางั้นตักเอานะพยายามตักเอานะ น่าจะก้อนประมาณเนี้ยเนาะ <laughs> ทุเรศนะ เอากินดู
ถ้าบอกว่าลืมแช่ตู้เย็นอ่ะมันก็ดูดีนะแต่นี่คือลืมเอาออกจากรถ
รสอย่างร้อนเฮ้ย มันคือถั่วลิสงกับช็อกโกแลตให้คะแนนช็อกโกแลตประมาณอันนี้เลยคิดแคทแล้วบอกเลยว่ากินคู่กับอีมันทอดเนี่ยนะ ผมไม่อยากจะพูดเลย
อร่อยอ่ะ
ติดฟันเลยดิถ้าเป็นชิ้นๆน่าจะอร่อยนะ
อืม
อะไรเนี่ย pineapple อาเมะ candy ชื่อคือญี่ปุ่นมาเลยอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเลยว่ะไอ้เหี้ยทุกคนช่วยอ่านหน่อยผมอ่านไม่ออกว่ะลูกอมสับปะรดจบข่าวผมว่านะมันน่าจะขายแบบในร้านของญี่ปุ่นเนาะในช่วงสงครามโลกนะครับ
โลกอะไร
อาฮิวาตักกับข้าวอ่ะเอาแกะไม่เป็นลูก นี่เฉือนด้วยกรรไกร แกะยากเนาะเด็กญี่ปุ่นนี่เขาต้องมีความตั้งใจในกินขนมชิ้นนี้มาก เฮ้ยเปิดออกมาคือกินได้เลยว่ะ อ๋อมีห่อเฮ้ยไม่เคยเจออะไรที่มันแบบแพ็กเกจไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยวได้แกะยังไงวะเนี่ยเฮีย มันน่าจะแบบอยู่ในรถอ่ะเนาะลืมเอาออกอ่ะ
แกะข้างนอกก็ยากแล้วอ่ะ
ข้างในยากกว่ามึงว่ามันเป็นกระดาษที่กินได้ปะ
เอ้ยไม่แน่ว่ะ
ใช่
กินได้เหรอ
มันละลายกูแกะตั้งนานกูว่ามันเหนียวเหนียวหรือมันกินไม่ได้แค่มึงเอาดิให้ คนอื่นกินก่อนอมไปเลยเมื่อกี้พี่กินแล้วเวลาเร็วกูกินแล้วมันละลายอะ
เอาเป็นไง
ละลาย
ละลาย
ใช่กินได้เลย รสชาติคือหวานไม่ค่อยเปรี้ยวนะแต่มีกลิ่นสับปะรดอยู่ประมาณปอร์เช่พอชเงี้ย
ทำไมอ่ะ
มันแรงแต่ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เหนียวนะ
แต่อร่อยดีนะแล้วก็กินไม่ได้ทั้งเปลือกเลยอ่ะเอาอีกอันไหม
ไม่เอาละ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวติดฟัน
<laughs> เอาสุดท้ายแล้วทุกคนที่เก็บไว้อันสุดท้ายเพราะว่ามันดูดีมากน่ากิน แล้วเพิ่งเห็นว่าเป็นของนิชินด้วยนะเนี่ยมาดูดีกว่าว่าจะแปลทำไมมันจะก็ crispy เขาช็อกโก้วะ <laughs> น่ากินมากเลยตัวนี้บอกเลยว่าเป็นอยู่ในแผงที่ขายดีนะเป็นยังไงเอายังไงเอาไงอะ
ซีนอย่างดี
ข้างในมีถาดนะนี่เป็นถาดนะไม่ใช่ขนมนะแสดงว่าเราต้องโบ๊ะเอาอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย หกด้วยเอาไม่ได้การแล้วกูว่าต้องทิ้งแล้วป่ะ อ๋อมันเป็นแบบขุยๆอย่างเงี้ยเหรอกูว่ามันละลายใช่ไหมกูว่ามันตอนแรกมันได้เป็นแท่งๆอ่ะเนี่ยแต่มันเป็นแบบเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆแบบพวกแบบ คอนเฟลกคลุกกับช็อกโกแลตนี่ โหโห
ไหวปะ
อร่อยอร่อยไอ้เหี้ยใส่กับนมจืดนี่โคตรอร่อยเลย อันไหนอร่อยก็จะกินเยอะหน่อยพี่น้องเมื่อขายดีว่า
มี texture อะเคี้ยวอ่ะ
คอนเฟกคลุกกับนูเทลล่าอ่ะกูให้อย่างเงี้ยอ่ะก็ถ้าชอบแนวนี้อยากให้กินขนมแปลกๆอะไรอีกก็คอมเมนต์มาดูหรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาจะพยายามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคนสนุกสนานกันไปอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากติดตามเพจพวกเราด้วยในทาง Facebook นะครับช่วงนี้เนี่ยโควิดกำลังระบาดอย่าปล่อยให้มันวิ่งขวิดเราได้อันนั้นโคกระบือหรือคนนะ
อันนั้นโคหลุด
โคหลุดออกจากคอกนะครับอย่าลืมล้างมือแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับผมป้องกันตัวเองเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเตียงไม่มีแล้วแม่งคนดูแลแม่งก็แม่งดูแลเลย
เออ โอ
พูดแล้วขึ้น้ว่ะ
ยนะจ๊ะ
นะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะเหรอฮะฮะ